เนี่ยจนวันหนึ่งที่มีการประชุม นะครับ กำลังทหารทั้งหมด นี่ สมเด็จโต จุดคบเพลิงมาตอนกลางวันแสกๆท่านช่วงบุญนาคเห็น รู้ด้วยปัญญาทันที ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ก็อย่างว่านะ ผมบอกเลยครับว่า พระสร้างปีเดียวแจกหมดไหม บางเรื่องราวอ่ะพ่อค้าพระก็เขียนกันขึ้นมาเองครับ ผมเอาเรื่องจริง บางเรื่องราวพ่อค้าพระก็เขียนขึ้นมาเอง นะ เอาถ้าผมถามว่า นะครับ ปู่เอี่ยมกับร5ท่านมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแบบศิษย์อาจารย์ไหมอ่ะผมถามแฟนเพจหน่อย ว่าแฟนเพจว่า ปู่เอี่ยมใช้อาจารย์ร5ไหม หลวงปู่เอี่ยมใช้อาจารย์ของเสด็จพ่อร5ไหม ตอนร5ประพาสยุโรปยังมาขอพรจากปู่เอี่ยม ข้อมูลนี้มาจากไหน มีบันทึกในลายลักษณ์อักษรของรัชกาลที่5เล่มไหนหรือเปล่า ครับ YouTube แล้วมีการอ้างอิงไหมมีบันทึก นะ ของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หรือบันทึกเล่มไหนหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเหรียญ นะ ที่เสด็จพ่อร5ทรงม้า ความหมายใช่ม้าพยศ ตัวที่ พระองค์ท่านได้สยบหรือเปล่า นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องราวตรงนี้ได้มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะ อยู่ในหนังสือเล่มใดหรือเปล่า เหรียญ นะ ที่มีรูปพระองค์ท่านนะทรงม้า ใช้ม้าพยศใช้ม้าตัวที่ท่านไปสยบหรือเปล่า เสกหญ้าให้ม้ากินเนี่ยมีบันทึก หรือเปล่า ที่ผมกล่าวแบบนี้ ไม่ใช่ว่า ปู่เอี่ยมไม่เก่งนะครับปู่เอี่ยมเก่งมาก นะครับ ใช่ เราฟังแต่เรื่องที่เราฟังอ่ะมันกลับเป็นเรื่อง ที่ถูกแต่งขึ้นจากคนขายพระไง แล้วเขาเล่าว่าเนี่ยเขาไม่ได้อ้างอิงด้วยว่าใครเล่าถูกไหม แต่ถ้าเหรียญไหนหรือพระองค์ไหนที่ผมเก็บ ผมสามารถ บอกความหมายในเหรียญ และยืนยันคนเล่าให้ฟังได้ ซึ่งผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆรู้จะรู้ว่าผมเนี่ยชอบเก็บเหรียญปู่เผือกวัดทองนพคุณนะผมพูดเลยนะหลวงปู่เผือก วัดทองนพคุณเนี่ยเหรียญที่มีรูปหมูอยู่ข้างล่างอ่ะนั่นน่ะ คือพระเถราจารย์ที่ใกล้ชิดและเสด็จพ่อร.5ให้ขอให้ท่านเนี่ย นะ สร้างกิ่งสวนเต่าให้ นะสร้างกิ่งสวนเต่าให้อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของนะของคนขายพระที่อยากจะขายก็เล่ากันไป นะแม้กระทั่งเหรียญน่ะ รัชมังคลาเหรียญที่พระองค์ทรง ม้า นะยังบอกว่าเป็นม้า นะพยศที่ท่านไปปราบ นะตอนอยู่ที่ยุโรปเลย นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คุณไปนะ หาประวัติการสร้างพระบรมรูปทรงม้า จะรู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยไปเสด็จพระยุโรปแล้วเห็นรูปปั้นที่นั่นแล้วดูว่าดี จึงกลับมาดำรัส ให้สร้างขึ้น ตามที่ไปเห็นมานะครับแล้วดูแล้วพระองค์ท่านอยากจะสร้างบ้างไม่รู้ดิ สำหรับผมว่าปู่เผือกวัดทองนพคุณน่ะ อันนี้ประวัติชัดเจนว่ารัชกาลที่5ทรงขอบารมีให้สร้างกิ่ง สวนเต่าให้ และถ้าคุณจำ ชื่อที่ผมพูดไว้นะ ครับต้องเรียกว่าคุณนายล้อมเหมชญาติ เป็นสามัญชน คนเดียวที่สามารถเข้าเฝ้าเข้านอกออกในเพื่อนะ ขอคำปรึกษาจาก รัชกาลที่5ได้ และคุณนายล้อมเหมชญาติเนี่ย เป็นผู้ออกทุนสร้างเหรียญปู่เผือกวัดทองนพคุณ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณจึงเป็นพระเกจิที่สร้างเหรียญทองคำเหรียญแรกของประเทศได้ พ่อพรหมขนอนเหนือเป็นศิษย์ปู่สุขพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงด้วย มาเรียนที่เพชร ขอบคุณครับพี่เทศกาลขอบคุณมากๆครับนะฮะผมจึงบอกไงว่าโอเค นะครับปู่เอี่ยมท่านก็เก่งเก่งมาก ผมต้องบอกปู่เอี่ยมเนี่ย เก่งโดยผมสืบประวัติจากทางสายหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว หลวงปู่ยิ้มเนี่ย นะ ออกปากว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเก่ง อ่ะโอเคอันนี้ ผมก็ชื่นชอบ เพราะอะไร ก็กงพง บันทึก ว่าปู่ยิ้มเอ่ยปากว่าปู่เอี่ยมเก่งปู่เอี่ยมเก่งโอเคใช่ แต่ถ้าประวัติการแต่งนิยายนะเหมือนกับแต่งว่าสมเด็จโตเกี่ยวพันกับร.5เนี่ย อันนี้ นะ ดูจะไม่โยงกันลึกซึ้งเท่าไหร่ถ้าบอกว่าสมเด็จโตเนี่ย เกี่ยวพันกับร.4อันนี้แน่นแฟ้นสมเด็จโตมรณภาพ15 15นี่นะรัชกาลที่5นะ ซึ่งจะสถาปนาครองราชย์มั้ง เพราะ11อ่ะที่ร.4สวรรคตร.5ยังไม่ได้สำเร็จราชการให้ท่านช่วงบุญนาคสำเร็จราชการแทน อันนี้คือเป็นเรื่องราวประวัติที่ผมจะบอกว่าบางครั้งการแต่งนิทานที่มันผิดเพี้ยน แล้วเราก็เล่าจำกันมา จนถึงขนาดว่าไปอุเมว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญม้าพยศนะครับที่ พระองค์ท่านทรงปราบมาจากนะฮะยุโรปผม มันเกินมันไม่ใช่ความจริงไปก็เท่านั้นเอง เอาเป็นว่า นะฮะผมยังไม่เจอบันทึกลายลักษณ์อักษรคือถ้าเรื่องราวของ นะรัชกาลที่5เนี่ยกรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเป็นคนบันทึก หรือพระองค์ท่านบันทึกเอง นะในหนังสือประพาสต้นเอกสารประพาสต้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ความเกี่ยวพันเนี่ยระหว่างรัชกาลที่5ระหว่างปู่เผือกวัดทองนพคุณกับปู่เอี่ยมวัดหนัง ปู่เผือกวัดทองนพคุณเนี่ยมีนะ มีสัญลักษณ์คือกิ่งสวนเต่าที่ชัดเจน นะครับฉะนั้นผมจึงมุ่งเน้น นะ อะไรที่เป็นความจริงก็พูดก็แค่นั้นเองนะ อย่างเหรียญ นะ ราชบุรี โอ้นี่ คุกลัก ที่เสียตังค์เช่าไปก็เพราะองค์นี้นะ คุกลักเก่ากึก นะไม่ต้องถามที่ไหน เอกลักษณ์แบบนี้ปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญเจ้าฟ้านี่ เหรียญเจ้าฟ้า ภาณุรังสี โอ้เดี๋ยวผมโม้ให้ฟังอีกสัก20 นาที นะพอเวลาเห็นเหรียญนี้ นี่ผมจะเก็บ เยอะตอนนี้พี่ทวีก็น่าจะเยอะพอๆกับผมนี่แหละ เหรียญนี้ เหรียญนี้ โอเปิดกระเป๋านะโอ้นะและเอาเหรียญพ่อฟ้ากับพ่อหัวมาที เหรียญนี้เหรียญนี้ สวยๆผมซื้อแพง แล้ว แพงเพราะอะไร เนี่ยมันคือสิ่งที่เราควรถามนะว่าแพงเพราะอะไร เหรียญนี้ นะครับ เนี่ยผมพยายามจะร้อยเรียงให้คุณ ได้เข้าใจ นะเหรียญนี้ องค์นี้คือ ท่านช่วงบุญนาค นี่ใครที่ไปงานประกวดอุบลเลยไปหน่อยก็จะเป็นวัดปราสาทสิทธิ์ เนี่ย ท่านช่วงบุญนาคเนี่ยคือผู้สำเร็จราชการแทนร.5นะตอนที่ร.4เนี่ย สวรรคตร.5นะชนมายุ15พรรษา นะท่านครองราชย์ก็ยังไม่ยาวเกิน นะ รัชกาลที่4ก็ฝากฝังให้ท่านช่วงบุญนาคเนี่ย ซึ่งคุมการทหารคือคุมกลาโหม มีความสามารถในการเจรจากับต่างประเทศในสมัยนะเซอร์เบลริงนะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ลูกน้องก็ยุให้ท่านปฏิวัติยึดอำนาจ นะลูกพี่เอาเลยนู่นนี่นั่นทรงมีความสมควรต่างๆก็ว่ากันไป ท่านเป็นเปอร์เซีย เชื้อชาติท่านเป็นเชื้อชาติเปอร์เซียท่านไม่อยากทำ ท่านรับปากไว้สมัยก่อนเขาถือสัจจะกันแต่ลูกน้องก็ยุทุกวัน เนี่ยจนวันหนึ่งที่มีการประชุม นะครับ กำลังทหารทั้งหมด นี่ สมเด็จโต จุดคบเพลิงมาตอนกลางวันแสกๆ ท่านช่วงบุญนาคเห็น รู้ด้วยปัญญาทันที ท่านก็เลย นะกราบและประกาศว่า ขอสาบานนะ ต่อพระองค์ท่านเนี่ยต่อสมเด็จโตเนี่ยว่า ตราบมีลมหายใจจะไม่ปฏิวัติและไม่ทรยศต่อราชวงศ์จักรี เมื่อท่านเป็นใหญ่สุดตอนนั้น ให้คำมั่นสัญญา กับพระ นะเหมือนลูกพี่สัญญากับหลวงพ่อไว้แล้วอะสัญญาเต็มไว้แล้วลูกน้องก็เลยยุต่อไม่ได้นะแล้วนี่คือใคร ท่านช่วงบุญนาคนะถ้าคุณไปดูเนี่ยนะ ไปดูเรื่องอะไรนะโหมโรงอะ ในสอนเนี่ยในสอนนะตีระนาดเต็ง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 กันนี่นะ นั่นเขาประลองกันที่ นะวังร.5ที่ราชบุรีนะในสอนเป็นคนอัมพวา เนี่ยถ้าคุณไปดูอ่ะนะจะมีนักแสดงท่านหนึ่งเห็นไหมนั่นคือพระองค์ท่านรัชกาลที่5และอีกนะคนหนึ่งที่ อยู่ฝั่งนายสอนน่ะถ้าร.5อยู่ฝั่งขุนอิน ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นมือระนาดในวัง ส่วนมือระนาดของทุกบุญนาคก็คือนายสอนเนี่ยดูหน้าดิเหมือนไหมนักแสดงที่หนวดเฟิร์ม เนี่ยมาลองที่วังราชบุรีนะครับ บนเขาสัตนาถเดิมนะเขาวังเนี่ย นี่ เมื่อท่าน นะ จะใช้คำว่าถึงชีวิตตักใสหรือจะใช้ว่าสวรรคตก็ไม่แปลกเพราะร.5ให้สิทธิ์ท่านมีอำนาจเสมอพระเจ้าแผ่นดินสั่งประหารชีวิตคนได้ จนมาถึง นี่เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ บางเหรียญจะมีตาสัญลักษณ์เป็นพระอาทิตย์ เป็นลูกเขย เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเจ้าฟ้าภานุรังสีนะเป็นลูกเขยท่านช่วงบุญนาค คุมกำลังทหารต่อจากท่านช่วง สมัยก่อนกองกำลังทหารที่สำคัญอยู่ราชบุรี นี่อยู่ราชบุรีเป็นลูกเขย นี่นะครับแล้วก็นะครับต้องเรียกว่ามี power ไม่ใช่น้อยในอดีตท่านก็สร้างวังบูรพาภิรมย์ขึ้นมา นี่ท่านเป็นผู้สร้างวังบูรพาภิรมย์ขึ้นมานะทุกวันนี้ถ้าเอ่ยถึงวังบูรพารู้จักอะไรที่ขายปืน นั่นน่ะวังบูรพาภิรมย์ซึ่งท่านสร้างเสร็จ นะท่านก็ทำการฉลองวัง พร้อมกับ ทำบุญฉลองชนมายุ60ปีของท่าน ในวังนั้น ในปี 2462 ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วงานนี้เองพร้อมกับเสกเลยนี่แหละครับ ได้นิมนต์พระเกจิ ที่เชื่อมั่นในพลังจิต เข้าไปสวดฉลองวัง อย่าลืมนะครับ รัชกาลที่หนึ่ง อดีตท่านคือหลวงยกกระบัตร เจ้าเมืองราชบุรี อย่าลืมนะฉะนั้นพระเกจิราชบุรีจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับในพระราชวัง รัชกาลที่สองเกิดอัมพวานะครับ อัมพวาสมัยก่อนอยู่มณฑลราชบุรีนะครับ ในการเสกเหรียญนี่แหละครับ พระเกจิที่นิมนต์เข้าไปเสก ได้แก่ พ่อหัววัดกลางวังเย็น พ่อห้องวัดช่องลม นะปู่เทียนป่าไก่ หลวงพ่อยอดสูง นะ พ่อค้ำกำแพงใต้ ประหลัดเจต วัดตาลอมรินทร์ พ่อแจ่มวัดโชค ฉะนั้นเหรียญพ่อหัวเนี่ย ทำไมผมจึงหวงนอกจากเป็นพระอำเภอบางแพบ้านผมแล้วยังเป็นหนึ่งใน8พระเกจิที่เข้าสวดฉลองวังบูรพาภิรมย์ และที่ popular ที่สุดเลยในตอนนั้นก็คือปู่เข็มวัดม่วง ปู่เข็มวัดม่วงเนี่ยน้ำมนต์ของท่านคือสมัยก่อนนะพระที่เก่งคือเก่งน้ำมนต์ ไม่มีหรอกครับเหรียญเหลินมาแขวนคอผมบอกเลยตะกกตะกุดใช้แขวนคอไม่มีฮะ สมัยก่อนน้ำมนต์ โดนผีเข้าไปขอน้ำมนต์มาลด โดนคุณใสไปขอน้ำมนต์มาลด อยากเลื่อนรถเลื่อนตำแหน่งไปเอาน้ำมนต์มาลดสมัยก่อนน้ำมนต์อย่างเดียว แต่น้ำมนต์มันทุกวันนี้เซียนพระมันไม่มีตำหนิให้ดูมันขายไม่ได้ไง แต่ถ้าเอาความเก่งของพระในอดีตจริงๆคือน้ำมนต์ พระดังคือน้ำมนต์ดัง เนี่ยว่ากันแค่นั้น นะครับปู่เข็มเนี่ยน้ำมนต์ของท่านเนี่ยถือว่าที่สุดปู่ไข่วัดเชิงเลนไปเรียนทำน้ำมนต์กับปู่เข็มนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเหรียญปู่ไข่เหรียญเป็น10 ล้าน เหรียญปู่เข็มซึ่งเป็นอาจารย์ผมก็ห่วงแหน เจอผมก็อยากได้ก็แค่นั้นเพราะผมรู้ว่าคืออาจารย์หลวงปู่ไข่ไง หรือใครจะเถียง ก็ในหนังสือ หลวงปู่ไข่บันทึกว่าปู่ไข่มาเรียนนะทำน้ำมนต์กับปู่เข็ม วัดม่วง นะครับปี2462ฉะนั้นเหรียญนี้ปลุกเสกโดยใคร ปลุกเสกโดยพระเกจิที่ไปฉลองวังบูรพาภิรมย์ ก็ไล่ตั้งแต่นะครับพอห้องวัดช่องลมปู่เข็มวัดม่วงพอหัววัดกลางนะครับพอคำกระแพงใต้พอยอสูงวัดใหญ่อ่างทองปู่เทียนป่าไก่ประหลัดเกตนะวัดตาลอมรินทร์ นะพอแจ่มวัดโชคแค่นั้น ยังเหรียญหลวงพ่อยอดสูงกับเหรียญปู่เทียนเนี่ย แน่นอนครับปู่เทียนแพงที่สุดหายากเหรียญเป็นล้านขอหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชหน่อยรูปปู่เทียนป่าไก่อะ รูปเนี้ยที่ราคาหลายหลายแสนเนี่ย รูปเนี้ย ถ่ายที่วังบูรพาภิรมย์นะ คุณดูดีๆนะเนี่ยถ่ายในวังบูรพาภิรมย์ คุณเห็นไหม เนี่ยอาสนะที่รองนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะ นะ ปู่เทียนน่ะ ไม่มีรายชื่อในการเข้าวัง นิมนต์ล่วงหน้า1 ปี พ่อฟัก นะ ที่รับนิมนต์ไว้แต่พ่อฟักมรณภาพก่อน นะหลวงพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทอง จึงบอกพ่อห้อง ให้เอาปู่เทียนไปแทน นะครับ เนี่ยปู่เทียนเข้าไปปู่เทียนถือขวานเข้าไปเนี่ยขวานอันเนี้ยถือเข้าไป เขาก็งงพระอะไรถือขวาน ประกอบกับในตอนนั้นน่ะ ธิดาของเจ้าฟ้าภาณุรังสีหรือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย เดินไม่ได้ ปู่เทียนเนี่ย ทำการรักษาโดยใช้ขวานเนี่ยเคาะ นะ ตามข้อต่อต่างๆ แล้วเดินได้อย่างอัศจรรย์ นะพระองค์เจ้านิพันธ์ภานุพงศ์คือโอรสองค์โตของเจ้าฟ้ากุ้ง ทึ่ง ยังไม่แค่นั้น เขาถ่ายรูปกัน เนี่ยช่างภาพก็ นะฮะ บอกให้ท่านเอาขวานออก ท่านก็บอกว่าอ้าวโยมก็ถ้าโยมหยิบได้โยมก็หยิบออกปรากฏว่าใครก็ยกขวานอันนี้ไม่ขึ้น เป็นที่อัศจรรย์แต่ท่านสามารถหยิบขวานท่านขึ้นมาวางไว้บนตักได้ เมื่อท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ประจักษ์ในวังแบบนี้แล้ว รูปถ่ายท่านจึงถือขวานนี่ครับขวานนี้คือขวานอะไรขวานนี้ นะเป็นขวานต้นตระกูลของหลวงปู่เทียนเอาประวัติโดยสังเขปปู่เทียนแล้วกันปู่เทียนนะเกิดที่บ้านหัวงิ้ว นะครับเกิดที่บ้านนะฮะดอนงิ้วเนี่ยอยู่อ่างทองเนี่ยเป็นชนชาติลาว นะครับเป็นชนชาติลาวนามสกุลคงสุวรรณนะฮะขวานเนี่ยเป็นขวานของต้นตระกูลของท่านที่เป็นคนไล่วัวไล่ควายไปขวายที่เรียกว่านายฮ้อยอ่ะ นะเป็นสมบัติต้นตระกูลขวานนี้สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนไล่ผีทำอะไรได้สารพัด เนี่ยขวานวิเศษของท่านเป็นขวานต้นตระกูลของท่าน คนที่ได้ไปครอบครอง ท่านไม่ได้ให้ครอบครัวพบภัยพิบัติหายนะ ท่านให้ลูกศิษย์ท่านที่เป็นโจรสุดท้ายตำรวจอยากได้มาเอาไป ชีวิตก็พบหายนะ เนี่ยแหละครับ และในพิธีเนี้ย ท่านกลับมาเนี่ย พระ ที่เข้าไปฉันข้าวในงานเนี้ยจะได้รับพระราชทานช้อนเงิน สมัยก่อนพระฉันข้าวใช้มือเปิบ แต่เข้าวังเนี่ยจะได้ช้อนเงินนะมาองค์ละคันเป็นที่ระลึกด้วย นะแล้วเหรียญของหลวงปู่เทียนเนี่ยผู้ที่สร้างคือพระองค์เจ้านิพันธ์ภานุพงศ์นะเป็นคนออกทุนนะครับสร้างให้ มีคนบอกว่ารูปถ่ายปู่เทียนท่านถ่ายแถววัดป่าไก่ย้อนไป ถ่ายในวังครับข้างหลังเนี่ยฮะอาสนะต่างๆนั่งก็คือในวังบูรพาภิรมย์ ขวานไม่อยู่แล้วครับนะ ผมก็เกิดมาไม่ทันเห็นขวานเหมือนกันเนี่ยภาพถ่ายขวานวิเศษของท่านอ้าวโอเค นะครับ ก็ อย่างปู่เทียนกับพ่อยอด ปู่เทียนยังนับถือพ่อยอดอ่ะ แล้วจะไม่ให้ผมห่วงเหรียญพ่อยอดได้ยังไงเขาบอกเจ้าน็อตจิบไปแบ่งปันแฟนเพจซะแล้วผมที่ถอนหายใจเฮ้อ นะครับเหรียญนี้ นะจึงเป็นเหรียญที่ผมบอกได้เลยว่า พระเกจิ นะ8 องค์เอามาวางเรียงกันเนี่ย มูลค่าเหรียญก็ต้องมีสัก นะ5-6 ล้าน แต่เหรียญนี้เหรียญเดียว ครอบคลุมพลังจิต ของทุกเกจิครับ นะครับ อันนี้เหรียญเนื้อเงิน มีมหาปราบไหมไม่มีอ้าว นะใครอยากได้เหรียญนี้มีใครอยากได้ไหม อ่ะเอาเหรียญนี้ไป นี่ เสือแสวงใช่ไหมฮะ นี่เหรียญพ่อแจ่มวัดโชค อีกหนึ่งในพระเกจิที่ เข้าวังบุรพาภิรมย์ แม่ปู่เข็มวัดม่วงไม่หรือไม่อยู่ซะแล้ว นะครับ ปู่เข็มวัดม่วงไม่อยู่ซะแล้ว เหรียญนี้ถ้าอยากได้ เอา14,000นะครับ10,000 กว่าบาทนี่ถูกกว่านะพระใหม่ๆเยอะ 14,000ใครอยากได้ก็พิมพ์ปิดไป
<coughs> พระปลุกเสกก็เลยคุ้มมือสี่แล้ว
โอ้โหพี่ทวีปิด เนี่ยพี่ทวี ถ้าพูดถึงเหรียญเนี้ยนึกถึงพี่ทวีเลยครับว่าสายตรงและเจ้ากรมจริงๆแล้วไม่ใช่แค่มีแค่พระราชบุรีที่เสกนะ ไม่ใช่ว่าได้พลังจิตนะจากสุดยอดพระเกจิเมืองราชบุรีนะครับ นะ พระเกจิในพระนครตอนนั้นก็เสกหมด บางคนอยากเห็นไงขอบคุณครับพี่ทวีครับนะ พี่ทวีเหรียญดำอ่ะสวยสุดที่ผมมีผมเอา 15,000 เงินถึงดำได้ อัปปาก้าดำไม่ได้ พอหัวนี่ไปถามอาจารย์เปียกปากน้ำเนี่ยฮะเพื่ออาจารย์เปียกปากน้ำโดนยิงจังๆหน้าอกไม่เข้า ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ทวีท่านเก็บอยู่แล้วอ้าวโอเค นะครับพอแล้วเดี๋ยวหมด คือผม รู้ นะเกี่ยวกับพระทุกองค์ที่ผมจะจ่ายตังค์เช่าผมก็สามารถนำสิ่งที่ผมรู้ มาบอกเพื่อนๆได้